มาใหม่กับคลิปที่สามหรือที่เท่าใดบ่รู้ไป ใกล้จะถึงหมองย่างไส้กรอกแล้ว ไป มื้อนั้นขึ้น Darling you been behind
Joo, joo.
ขึ้นอันที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นกลางคืนแล้วเขาก็บ่ทันมาเกตทาง เกตถนนน่ะ ปั่นจักรยานยากยากอันนี้เขามาเกตแล้ว ไป ระหว่างทางจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ งามหลาย โอ้ยสวยๆพี่น้องพูนไปพูนมันจะเป็นทะเลนะคะ ทะเลที่ติดอยู่หม่องที่ฝึกงานข่อย แบตจะสิเบิดถ่ายมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวไปฮอดบ้านพุ่นละจังได้โหลดถ้าโหลดตอนนี้ก็บ่ได้ค่ะ แบตหมด <laughs> โอ้ยงามหลาย พี่น้องเอ้ยเบิ่งความสวยงามไปนำกันเนาะค่ะเนาะขาวไปเบิดเลยจ้ะพุ่นน่ะทะเล ที่เขาย่างอยู่ ที่เขาย่างย่างอยู่นั่นน่ะ ทะเลนะคะ สวยงามมาก อลังการอืมเดี๋ยวไปหอดไปก่อไฟผิง ให้มันอุ่นๆ <laughs> ตอนนั้นมามันมืดเนี่ยจักหน่อยดีแท้วะ มีคนมาเกตหิมะให้แล้ว ปั่นง่ายกว่าเก่า สวยงามมาก โอ้ย แสดงว่าหน้าจอมัน หน้าจอมันหมอง ส่งรูปไปให้หลานเบิ่งหลานบอกว่าชัดพะนะวะเดี๋ยวเซตหน้าจอกันเด้อพี่น้องเด้อโอเคค่ะ อีหลีวะ มันหนาว มันหนาวจ้ะ หน้าจอก็เลยบ่ชัด มันเป็นหมอกปิดหน้าจอ โอ้ สวยมากๆพูดนะ คนเล่นสกี สกี อันยาวๆ จะเขาเอิ้นอีหยังดอก เดี๋ยวข่อยสิให้บักอ้วนไปเอาของแม่มา ให้เราพามาเล่นทางนี้ เห็นบ่ <laughs> เนี่ย โอ้ย แบตหมด ว่าท่านได้หอดหมองย่างสิกอกมื้อนี้ข่อยนอนเล่นกันสองคนกับอ้วน ยังบ่ถึงหมองย่างสิกอกเลยแบตหมดแล้ว ถ้ามันตัดไปบ่ได้บอกลากันขออภัยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแบตมันเตือนแล้วค่ะ <sighs> ฟ้าวปั่นเร็วปั่นปั่นไปเร็วๆก่อน ก่อนแบตมันสิเบิด พี่น้องจะได้เห็นหมอง ที่คอยจะไปย่างไส้กรอกกินกัน ใกล้ถึงแล้ว มีอัน ควันไฟอยู่หมองหัน แสดงว่า มีคนอยู่ บ่เป็นหยัง มันเป็นที่ของ สาธารณะ ทุกคนมีสิทธิ์ไว้นั่งย่างนะคะ เก่งเนาะ ปั่นจักรยานมือเดียว <laughs> ย่องเจ้าของก็เป็นได้บ่อาจ จากผู้ใดอยู่บ่ กะย่าเขา เฮาก็ไปยากนำเขา โอ้ยนิ้วโป้งข่อยแข็ง ข่อยเย็นมือแห้ง <laughs> มีรถใหญ่มันแล่นเข้ามา มีรถใหญ่มันแล่นเข้ามามันก็เลยปั่นได้ง่าย อุ้ย แข็งอยู่ นี่โอ้ยกนุยกนุย นี่ก็คือหมองที่ข่อย มาย่างไส้กรอก สิพาหมู่เจ้าเข้าไป งามดีบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งรอบๆ สะเทือนนิดหน่อยแต่ระเว้ <laughs> สะเทือนสะเทือนเพราะว่า ข่อยเข็นจักรยานมือหนึ่ง นอนโหลดจักรยานก็ได้ ฮะสิถ่ายเบิ่งเห็นบรรยากาศบ่ อันนี้คือ โอ้ยหนาวหนาวนิ้วโป้งอันนี้คือตอนกลางวันนะคะที่ข่อยเคยถ่ายให้เบิ่งตอนกลางคืน ข้างก้อนนู่นเนาะ เออนี่คือตอนกลางวัน สวยสวย ทางพูนไปทะเลแล้วเขาจะไปเล่นสกีเล่นอีหยังกัน โอ้ยงามเบิ่งนอนเลยจ้ะนอน <laughs> ปวด ปวดนิ้ว โอ้ยแห้งแดดออกให้งามคักพี่น้องเบิ่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นหมองย่างใส่กรอกย่างหยังเนาะเขาพาลูกเขามา อันนี้ก็ งามคักหลายเนาะพี่น้องเขาเฮ็ดให้ดีดี ทางข้างในพุ่นค่ะย่างเข้าไปก็ บ่รู้ว่าเป็นบ้านคนหรือเปล่าแต่มีคนย่างเข้าไปข้างในนั่นนะคะ ข่อยบ่รู้ว่าเป็นบ้านคนหรือเปล่า สวยค่ะพี่น้องงามหลาย เขาอาจจะย่าง ย่างเล่นก็ได้ข้างในนั่น ย่างออกกำลังกาย สวยมาก โอ้ so beautiful นี่แหละค่ะ ตรงที่ข่อยจะมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งความสวยของมันมองมองข่อยย่างไส้กรอกนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่รับชมกันนะให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง รักษาสุขภาพกันเนาะค่ะเนาะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ